สวัสดีค่ะ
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 มาทำหยังวันนี้
เก็บหอยค่ะ
ผู้ร่วม ผู้ร่วม ผู้ร่วมทีมลำบาก <laughs> มาเก็บหอยนะคะ
<laughs>
วันนี้ครั้งแรกค่ะ โอเค let's go
พี่มาโชคดีมากเลยค่ะ ไม่มีลมเลย มาทะเลไม่มีลมเป็นไปได้ อันนี้สถานที่เก็บหอยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เก็บยังไง
วันนี้โชคดีมากๆเลยค่ะ มาเก็บหอยแบบลมไม่มีที่ในทะเล <laughs> ฝั่งโน้นก็จะมีคนมาเก็บประมาณสองสามคนแล้วนะคะ ดูสิ
แบบนี้ได้ไหม
ไหน
เอ้ยปู
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
ปู ปูน้อยๆนะคะ ปล่อยมันไป ไม่ได้หอยนะคะ ได้ปู
<laughs> บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
อืม
แต่มันตัวเล็กค่ะ
อืม
ไม่เจออะไร นี่ใช่ไหม
ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะพี่
นี่กินอันนี้ใช่ อันนี้
อ๋อ
ด้วยใช่ไหมใช่ใช่ไหม อ๋อ อันนี้ใช่หมดเลยนะเนี่ย
อืม โอ้ได้ใหญ่มากเลย สบายแล้วทิพย์อ่ะ มีคนมาให้กดหอยแล้ว
<laughs> เนาะเราก็ล้างมันไปเลย ก็ล้าง กิ๊บเอาเลยล้าง
อืม อืม มันเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ย
เนาะ
ดูสิ
ไม่น่าเอามา
จกลงไปมีแต่หอยทั้งนั้นเลย ทุกคนดูหอยนะคะ เต็มเลยค่ะ ดูสิ ดูสิ น้ำแบบใสมากเลยค่ะ เขาจะชอบอยู่ตามสาลายอย่างเงี้ย อืม ดูสิ
ขนาดว่าอันนี้มันแน่น มันก็เลย เก็บเยอะ
จกหอยกันใหญ่แล้วทีนี้ ป้าหนาจกหอยอันใดใดพ่อตะปู
ดูสิ ฉันเจอปูอีกแล้ว
เอาเจออีกแล้วเหรอ
ปู ได้แต่ปูไหม
ใหญ่ไหม ดูสิพี่เขาขนกันกลับบ้านแล้วนุ่น คุคู่ถังแล้ว อืม
แต่เราก็ไม่อยากจะได้ลูกเล็กๆนะเราก็อยากจะได้แบบ ตัวใหญ่ๆกลับบ้าน
อืมเราอยากได้แต่ลูกใหญ่ๆกลับบ้าน
อันไหนลูกเล็กเราก็ปล่อย เก็บหอยนี่ฟินกว่าเก็บเห็ด
อืม
เก็บเห็ดนี่ยัง
เดินป่า
ยังไม่ค่อยมักไง
<laughs> เราก็เลือกเอาแต่อันใหญ่ๆนะคะ เพราะมันเยอะมากเลย มีคนมาหาหอยกันแล้วค่ะ เสียงเพลงมาละ <laughs> จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขามาหาหอยแล้วก็ก็เปิดเพลงด้วย เพราะเพราะ ม่วนขนาด เอาแต่หน่วยใหญ่ๆนะจ๊ะบ้างนะ ใช่ โอ้ไหนไหนไหน โป๊ดอันนี้ใหญ่มากเลยค่ะ อยากได้แต่แบบนี้ยังเลยปะนามาดูสิ โอ้โห
ใหญ่เข้ามือแม่เคิลเลย
ใหญ่มาก
ทุกคนคะดูนะคะ ลักษณะหอยอยู่แบบนี้ค่ะ โผล่หัวขึ้นมาครึ่งหนึ่งที่เอาขึ้นมาให้ดูนะคะ ดูสิ ใหญ่มากเลยค่ะ ดู เห็นไหม ดูสิ
จะบอกวิธีเก็บหอยสังเกตง่ายๆเลยนะคะ นี่ซูมมาค่อยๆซูมมานะ ซูมซูมลงมา จะเห็นไหมแบบนี้ เราก็ล้วงลงไป เราก็จะเจอหอย แล้วก็เราก็จะหาแบบ ไม่ต้องเจอ อย่างนี้เห็นไหม ตรงนี้เห็นไหม มันก็จะมีฟูๆขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็จุกก็จะเจอ เราไม่ได้แบบ อืม มันก็จะมี มันก็จะมีเยื่อใยของมัน ให้เรามองเห็น เห็นไหมแบบนี้ เยอะแยะ แถวนี้ตัวใหญ่ๆนะคะ
เขาโผล่ขึ้นมาครึ่งหนึ่งให้เราเห็นแล้วพี่นะ
อืม ถ้าแบบน้ำใสๆเนี่ยเราแบบ
เออดูสิ
หาง่าย
โผล่ ตัวใหญ่ๆโผล่ขึ้นครึ่งหนึ่ง จริงๆมันก็มีหมดทุกที่หรอก
อืม
แต่มัน มันฟินนะมันโผล่ขึ้นมาครึ่งหนึ่งเห็นตัวใหญ่ๆ ตรงไหนใหญ่ๆมันก็จะใหญ่ไปด้วยกัน หอยมีแต่หลุมใหญ่ๆ เพื่อนๆค่ะทิพย์จะพามาดูดูดูที่หอยเขาอยู่นะคะ ดูสิคะพ่นออกมา ตรงนี้เป็นจุดที่น้ำลงแล้วนะคะ ดูสิคะ พอยิ่งน้ำลงเยอะๆนะคะ เราก็จะยิ่งเห็นชัดมากขึ้นนะคะ ดูสิ ดูสถานที่เขาอยู่นะคะ อืม คือไม่ได้เก็บยากเลยนะคะเนี่ย เขาโผล่อยู่ใต้ดิน เห็นไหมคะ เยอะเลยค่ะ ดูสิคะ แต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ลมเริ่มมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะโผล่อยู่ใต้ดิน เนี่ย เยอะทั้งนั้นเลยนะคะ โผล่เต็มเลยค่ะ ดูสิ อืม นี่แต่หอยทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย